มาแล้วครับ ข่าวอัปเดตแมนยูครับวันนี้ก็แหม่หลังจากที่ไล่โอเลกุนนาร์โซชาออกไป ปอเชติโน่ครับสนใจแบะท่าทันทีบอกว่าฤดูกาลหน้ามาแล้ววะเฮ้ย ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะเอาจริงเหรอวะแมนยูเอาจริงเหรอ ไหนบอกคุณบอกอยากได้ระดับโลกไง ระดับโลกก็ต้องไม่ใช่คนนี้ใช่เปล่าผลงานไม่มีนะครับไม่มีแชมป์นะฮะไอ้ฝรั่งเศสอย่าไปนับนะเพิ่งไปแล้วดูทีมดิ วัดไม่ได้นะครับ นึกออกเปล่า ฟุตบอลเป็นแบบสมัยเก่าอีกกึ่งกึ่งกลางๆนะครับ บอกไม่เอาเทนฮากเอ้ยไม่ประสบความสำเร็จเขายังอย่างน้อยเขายังได้ฮอลแลนด์ราฟ รังนิกอย่างน้อยเขาได้เยอรมันเอ้า ถูกเปล่าครับถูกหรือเปล่า สำหรับผมนะสามคนราฟ รังนิกเทนฮาก โรแบร์โตมันชินี่เท่านั้น คนอื่นเหรอก็เขาไม่มาไงระดับโลกจัดซีดานเขาไม่มาแต่ซีดานผมไม่ชอบอยู่แล้วมาแล้วพัง ไม่อยากให้มา